สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะนำเสนอผลการจัดอันดับ สิบ อันดับประเทศที่ผู้ชายนอกใจภรรยามากที่สุดในโลก ซึ่งเป็นผลการสำรวจและจัดอันดับโดยเว็บไซต์ World of Statistics จะมีประเทศอะไรบ้างที่ติดอันดับและประเทศไทยของเราจะติดอันดับหรือไม่ เชิญชมได้เลยครับ อันดับ สิบ ประเทศอาร์เจนตินา มีผู้ชายนอกใจภรรยาประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ เก้า ประเทศรัสเซีย มีผู้ชายนอกใจภรรยาประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับ แปด สหราชอาณาจักร มีผู้ชายนอกใจภรรยาประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อันดับ เจ็ด ประเทศบราซิล มีผู้ชายนอกใจภรรยาประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับ หก สหรัฐอเมริกา มีผู้ชายนอกใจภรรยาประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับ ห้า ประเทศเยอรมนี มีผู้ชายนอกใจภรรยาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันดับ สี่ ประเทศฝรั่งเศส มีผู้ชายนอกใจภรรยาประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันดับ สาม ประเทศอิตาลี มีผู้ชายนอกใจภรรยาประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับ สอง ประเทศเดนมาร์ก มีผู้ชายนอกใจภรรยาประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันดับหนึ่ง ประเทศไทย มีผู้ชายนอกใจภรรยาประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ หวังว่าทุกท่านจะชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ